วันนี้ไปซื้อขนมมาเพิ่มสต็อกนะครับ ก็จะทำการรับสินค้าเข้ามาง่ายๆ ใช้มือถือนะครับ วันนี้ลงสต็อกด้วยมือถือ ก่อนอื่นผมก็จะต้องสแกนบาร์โค้ดด้วยการใช้กล้องหลังของโทรศัพท์นะครับ ตรวจดูรหัสตรงกันแล้วนะ ก็เพิ่มสินค้าเข้าไปเลย เนี่ยก็จะมีรูป <laughs> ขึ้นมาอัตโนมัติ เป็นลูกอมซองละ 1 บาท ราคาขายก็ 1 บาท ต้นทุนค่อยใส่ทีหลัง ตัวนี้กำหนดเป็นลูกอมหมากฝรั่ง บันทึก ยืนยัน อันนี้มีอยู่ 56 ซอง ก็สแกนบาร์โค้ดก่อน ก็มีอยู่ สินค้ามีอยู่ 65 ชิ้นนะฮะ 65 ชิ้น ราคา 50 บาท หาร 65 เท่ากับ 77 สตางค์ ประมาณ 77 สตางค์ ก็บันทึก รายการครบแล้วเราก็จัดการบันทึกยืนยันเรียบร้อยนะครับ แล้วก็นำขึ้นหิ้งขายได้เลย